สร้างตัวตนมันดี รู้แบบนี้ทำตั้งนานแล้ว รู้ไหมคะว่ายุคนี้ทำไมใครๆก็อยากมีตัวตน คนนู้นคนนี้ก็ออกมาไลฟ์ทำวิดีโอทำคอนเทนต์ พาตัวเองออกหน้ากล้อง เรียนรู้การใช้โซเชียลมีเดียกันมากขึ้น เพราะการสร้างตัวตนค่ะ มันสร้างมูลค่าได้มหาศาล โดยไม่จำกัดเลยว่าคุณเป็นใคร วันนี้ลูกเกดจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่า ข้อดีของการสร้างตัวตนเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ สร้างภาพจำ การที่เราออกกล้องออกสื่อบ่อยๆทำให้คนเห็นมากขึ้นทำให้คนจำเราได้มากขึ้น ภาพจำเนี่ยแหละคือตัวตนแล้วก็จุดยืนของเรา ซึ่งคนอื่นจะมีภาพจำกับเราแบบไหน ขึ้นอยู่กับว่าทุกครั้งเรานำเสนอตัวเองออกไปยังไง ภาพลักษณ์ของเราชวนให้คนจำในด้านไหน ด้านดีไหม ดูน่าเชื่อถือ ดูมีคุณค่า ดูน่าสนใจ ดูสนุกสนาน หรือว่าดูเป็นยังไง 2. เข้าถึงคนได้ง่าย ช่วยให้เราและผู้คนต่างๆเนี่ยมีระยะที่มันใกล้ขึ้น มีส่วนร่วมได้มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์ สามารถพูดคุยทำความรู้จัก เมื่อเราให้ประโยชน์เขา ช่วยคนอื่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็จะเกิดความไว้ใจ และนำไปสู่ข้อที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือการสร้างรายได้จำไว้เลยว่ายิ่งคนรู้จักมาก ยิ่งเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ ยิ่งคนเชื่อใจมาก มูลค่าเราก็จะยิ่งสูง ประโยชน์และคุณค่าที่เรามอบให้ผู้คน จะตีกลับมาเป็นจำนวนเงินที่เราควรได้รับ 4 ค่ะ ทุนน้อยก็ทำได้ ไม่จำเป็นจะต้องทุ่มยิงโฆษณาเพื่อให้คนรู้จัก แค่ทุ่มแรงกายแรงใจ ใช้ความรู้และประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่ มาผลิตเป็นคอนเทนต์คุณภาพ แล้วก็เน้นความถี่ที่มันเหมาะสม ผู้คนก็พร้อมที่จะเข้ามาติดตามและสนับสนุนเรา และนี่คือข้อดีของการสร้างตัวตนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มนะคะ เริ่มตอนนี้ก็ยังไม่สาย หรือถ้าใครที่สร้างตัวตนแบบลองผิดลองถูกมาสักพัก แต่ยังไม่เห็นผล ทักมาปรึกษาลูกเกดได้นะคะ